เฮ้ย มีลาบ Google จะไปด้วยเหรอ ไปด้วยจริงเหรอ ลงไปลงไปเลย ฮะ ไปด้วย ไปด้วย ห้ามตกรถนะ เข้าใจไหม รับทราบไหมครับ โอเค Google รับทราบแล้ว โอเค ให้ไปด้วย เฝ้ากระเป๋าให้ดี เข้าใจไหมครับ ไม่ใช่ฉี่รดกระเป๋านะ ให้เฝ้านะครับ นี่จะพาไปเที่ยวตลาด โอเค
เฮ้ย เสร็จออกเลย
โอ้ น้ำลายใหญ่บัดนี้ มาบ่เคยเข้าเมือง ตื่นเต้นขนาดเลยบ่ล่ะ ไป กลับก่อน นะ เกินมา เกินมานี่ เดี๋ยวกลับบ้านเด้อ เกินมา ไหนๆ มาเข้าในเมืองตื่นเต้นอยู่บ่ โอ้ มากับลูกพี่ฟ้อง ลูกพี่พามาเที่ยวในเมืองมานี่ ไป ไป กลับละ เจอกันใหม่ เด็กๆ ไป น้ำลายยืดเลย มีลาบ